2568 ได้แก่ หมายเลข 19 นางสาวอาซาพัฒน์ดิพายะครับหรือน้องไม้
น้องไม้นะคะ ซึ่งส่งเข้าประกวดโดยป้องกันจังหวัดแพร่ค่ะ ค่ะในลำดับแรกนี้นะคะและรองอันดับหนึ่งนะคะก็ได้
และขอเชิญท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่นะครับ เป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพายนะครับ
และรองอันดับหนึ่งก็คือนางสาวนิประภากินชอบค่ะลำดับแรกนี้นะคะจะเป็นการมอบนะคะ มงกุฎและสายสะพายค่ะผู้เชิญมงกุฎนะคะได้แก่ นางสาวกนกวรรณเพ็งเพชรนางสาวแพร่ประจำปี 2563 นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย